แนะนำตัวครับผม
ครับพลวัฒน์เฟรปทุมครับ
วันนี้เราเจอใครพลวัฒน์
เจอเพชรน้ำตาลครับ
เมื่อก่อนเราใช้ชื่ออะไร
ก้องพิชิตครับ
อ่ะวันนี้เราซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
ซ้อมอยู่เพชรปทุมครับ
กี่วันซ้อมมารอบนี้
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราเพศมวยเข่าหรือฝีมือหรือว่ายังไง
เข่าครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็ มีให้ชมครับ
ครบเครื่องนะ
ครับครบเครื่องแน่
เราเจอคู่ชกเคยเจอไหม
ไม่เคยเจอครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
126ครับ
เรามาเกินตั้งแต่เมื่อเช้า
เกินจุด6ครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ผ่านครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
60-70กว่า
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะ2แพ้1ครับ
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้ร้อย
126ครับ
ก็เวทนี้โอเคนะคุมกี่โลเวทนี้
ก็กิโลเดียว
เป็นไงคู่ชกมันสูงกว่าหรือมันเตี้ยกว่า
ก็น่าจะเตี้ยกว่านิดนึงครับ
เราได้ลอยนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ จังหวัดพัทลุงครับ
อ่ะคว้าไปครับเลย
ฝากพี่น้องพัทลุงช่วยเชียร์เลยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคค่อยโชคดีน้องบ่าวโอเค
ครับผม
สวัสดีครับผมเพชรลำตาลวีวินยิมครับ
วันนี้เจอกับพลวัฒน์
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ไม่เคยครับ 126ครับ
ก็เช้าเกินมาเท่าไหร่
เกินไป 1.8 ครับ
สบายเลยสองรอบนะไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ก็สมุยครับ
ที่ตรงเกาะสมุยนะกี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ใช่ครับ 3-4 อาทิตย์ครับ
ปล้ำกับฝรั่งเหรอ
ก็ทุกห้องฝรั่งคนไทยแล้ว
ร่างกายวันนี้ดูรู้สึกว่า แน่นเปรี้ยเลยวันนี้นะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ 60-70 ครั้งแล้วครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
เพิ่งแจ้งเกิดครั้งล่าสุดแล้ว
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
127ครับ
วันนี้ร้อย
26
คุมกิโล
ก็ 3-4 โลครับ
3-4 โลก็พอประมาณนะ
ใช่ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะคว้าแขวนครับหน่อยเด็กสุราษฎร์
62 63ครับ ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์และก็มุ้ยครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยพวกมีทำหน้าที่สุดขอบคุณครับ
โอเคขอชุดนี้หน่อยบ้าง
ครับผม